สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกปลาอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านน้อยยายลินอินดี้คือเก่าพี่น้องจ้าเมื่อนี้ก็มานั่งแผ่แว่ตากแดดอยู่อันสวนสาธารณะหลังจากเลิกงาน เป็นช่วงเดือน December นะคะ แต่ว่าเมื่อนี้โชคดี มีมีแดดค่ะพี่น้องค่ะมีแดดค่ะ บริเวณรอบๆนะคะ คนกับมาย่างจูงหมาจูงหยังออกมาขี่มาเหี่ยว ตามประสาค่ะพี่น้อง ค่ะ แดดดีมื้อนี้ยายลินเฮ็ดธุระปะปัง จ่ายบิลต่างๆ อยู่ใน อยู่ในอันเท้าแล้วก็เลยถือโอกาสมานั่งเว้า เรื่องต่างๆ ให้พี่ให้น้องฟังเพราะว่ามื้อนี้ค่อนข้างสิเงียบพี่น้องค่ะด้านหลังยายลินก็มันแต่ผู้เฒ่าย่างออกกำลังกายพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะยายลินใส่แว่นตาบังตาไว้ยายลิน บ่อยากให้พี่น้องเห็นตายายลินบวมแหม ค่ะยายลินนอนไห้ สองคืนแล้วพี่น้องเมื่อเช้านี่ก็ไห้ ไห้ญ้อนหยังวะเตีย ฟังให้จบเด้อพี่น้องเด้อยายลินบ่ทันได้อันอกหักรักสลายปานใดดอกค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็สิพักเรื่องความรักเรื่องหัวใจไว้ก่อน ต้องกลับมาใช้สติปัญญา concentrate กับชีวิตประจำวันกับปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในตอนนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสิเป็นเรื่องอิหยังไปบ่ได้ดอกพี่น้องวนอยู่กับเรื่องบ้านเรื่อง ช่องนี่ล่ะ จากเตาแก๊สได้เรียบร้อยไปแล้วก็ดีใจเนาะค่ะเนาะ สิ่งที่เฮ็ดให้ยายลิน รู้สึก เหมือนกำลังสิจมน้ำนี่ ถึงขนาดที่ยายลินต้องนอนไห้นี่ อวยซ้ายก็บ่มีผู้สิเว้านำอวยขวาก็บ่มีผู้สิเว้านำ สิเว้าให้ลูกฟังก็คือจั่งสิเอาความทุกข์ความลำบากใจไปให้ลูกคักโพด เออก็บอกลูกอยู่เด้พี่น้องจ๋าว่า เธอมีส่วนที่สิรับรู้ค่าใช้จ่ายในบ้านที่มันพุ่งขึ้นในบางส่วนบางตอนถึงแม้นว่าลูกสิบ่ได้ช่วยแม่ไปหลายกว่านี้แค่เดือนละห้าร้อยปอนด์นี่แม่ก็ดีใจแล้วเพราะว่าลูกก็บ่ได้มีรายได้เยอะแยะมากมายเนาะค่ะเนาะสาเหตุใดยายเมียฝรั่งจั่งนอนร้องไห้ จั่งต้องพักเรื่องหัวใจไว้ก่อน ค่ะยายลินได้รับอีเมลจากเจ้าของบ้านพี่น้องค่ะขึ้นค่าเช่าพี่น้องยายลินบ่คาดคิดว่าเพิ่นสิขึ้นหลายปานนี้ยายลินบ่คาดคิดว่าอ่าสิมาขึ้นเอาจ้อๆแบบนี้ปกติขึ้นทุกปีทุกปีก็ห้าสิบปอนด์เนาะค่ะเนาะ จากปกติที่ยายลินจ่ายอยู่แล้วแปดร้อยยี่สิบห้าปอนด์เพิ่นสิขึ้นมาเป็นเก้าร้อยห้าสิบปอนด์พี่น้องคะเก้าร้อยห้าสิบปอนด์ต่อเดือนเฉพาะค่าเช่าบ้านนะคะตีเป็นเงินไทยก็สิเป็นเงินสี่หมื่นกว่าบาทพี่น้อง เป็นเงินสี่หมื่นกว่าบาทนะคะซึ่ง ยายรินมีความรู้สึกว่าเหมือนกำลังลอยคออยู่กลางทะเล อ่า น้ำกับจมูกหายใจปริ่มดังแหมพี่น้อง สิจมบ่จมแหละ สิหายใจให้อิ่มจมูกก็เป็นบ่อิ่ม สิจมเลยก็บ่จม ยายรินก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด บอกลูก ลูกก็ว่าอีแม่ อั่น นางช่วยแม่หลายกว่านี้บ่ได้ ตัวนางเองก็บ่เหลือ นางก็ช่วยแม่ได้แค่เดือนละห้าร้อยปอนด์เด้อว่าซั้น ลูกก็ดาย เออ บ่เป็นหยังดอกส่ำนี้แม่ก็เป็นบุญเป็นคุณแล้วลูกเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายหลาย แม่เอาให้นางเบิ่งซื่อซื่อดอก เพื่อนางสิได้รู้ว่าค่าใช้จ่ายในบ้านในช่องเราแต่ละปีแต่ละเดือนมันมีอิหยังแหน่ เออ เกิดมื้อใดมื้อหนึ่งเจ้าออกไปอยู่ใช้ชีวิตเพียงลำพัง เจ้าก็สิได้มีพื้นฐานในจุดนี้ เออ ก็บอกลูกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง เช่าบ้านเพิ่นอยู่ ว่าเท่าใดก็สิได้จ่ายได้เสีย บัดนี้ยายรินก็นอนไห้บ่คิดบ่รู้ว่าสิอวยหน้าไปจั่งใดดีค่ะ คิดพ้อเจ้านายก็เลยส่งอีเมล แคปเอา แคปเอาอีเมลของ อ่า เอเจนต์นั่นล่ะค่ะ ส่งไปให้เจ้านายเบิ่งว่าช่วยฉันแหน่ ฉันต้องการคำปรึกษา ฉันต้องการคำแนะนำว่าฉันสิไปจั่งใด ค่าเช่าบ้านขึ้นพรืดแบบนี้ เออ ฉันกับลูกสิอยู่จั่งใดบัดทีนี้ เอ้า ยายรินว่า เจ้านายก็ ก็ส่งอีเมลมาเมื่อเช้านี้ว่าในจุดนี้เลาบ่สามารถที่สิให้คำแนะนำได้ แต่ว่าเลาบอกให้ยายริน แล้วเลาก็ให้เบอร์โทรมา เลาให้ยายรินนั่นเข้าไปปรึกษา Housing Benefit เบิ่งดูว่าซั้นว่า ฉันบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ในจุดนั้นแล้ว ฉันก็เลยบ่สามารถที่สิตอบหรือว่าให้ความช่วยเหลือเธอในจุดนี้ได้อย่างเต็มที่ เอ่อ ให้ไปตามเบอร์โทรนี้ แล้วก็ไปในส่วนนี้ section นี้ ตามในตึกที่ฉันให้รายละเอียดเด้อว่าซั้นว่านะ ไปถามเพิ่นเบิ่ง ไปขอคำปรึกษาเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิช่วยเธอกับลูกแนวใดได้แหน่ว่าซั้น พี่น้องเอ้ย การที่เราสิได้รับความช่วยเหลืออยู่ในต่างแดนนี่นะ เป็นหยังยายรินจั่งเอาชีวิตของยายรินเรื่องบ่เป็นเรื่องเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ส่วนหนึ่งก็เพื่อให้สายฝอหลายๆท่านที่สิมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนี่ได้รับรู้ในมุมของชีวิตการสู้ชีวิตในต่างแดน ไม่ใช่แค่กะเรื่องการทำมาหากินหรือสู้ชีวิตหนาวในต่างแดนนะคะ นี่คือปัญหาชีวิตที่ทุกคนจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้ ซึ่งเมียฝรั่งแม่เลี้ยงเดี่ยวหลายๆท่านหรือว่าสาวโสด ซึ่งเป็น เอฟ ซี ในช่องยายรินนี่แหละเข้ามาให้คำแนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่งยายรินก็นำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ผลหลายหลายคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยู่รอดได้จั่งใด เป็นหยังยายรินจั่งเอาเรื่องเหล่านี้ออกมาเว้าสู่ฟัง บ่เป็นตาอยากฟังจักหน่อย ฟังไว้ก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตการสู้ชีวิตการเอาตัวรอดในต่างแดนมันอยู่ในคอนเทนต์ของยายรินนะคะ ค่ะยายลินสิอยู่รอดไปได้จั่งใดในแต่ละมื้อในแต่ละเว็นในแต่ละคอนเทนต์ที่ยายลินเอามาให้ฟังนี่นี่คือชีวิตจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ หลายๆคนเพิ่นบ่อยากมาเว้าให้หมู่เจ้าฟังดอก เพิ่นบ่อยากเว้าพี่น้องมันอุกค่ะมันอุกภาษาอีสานมันอุกมันแน่น บ่อยากเว้าให้ผู้ใดรับรู้ความทุกข์เจ้าของทั้งนั้นล่ะ แต่ยายลินนี่บ่อายที่สิเว้า ถ้าว่าเรื่องราวของยายลินเว้าออกไปแล้ว มันอาจสิเป็นประโยชน์เป็นสาระดีๆให้พี่ให้น้องบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งได้รับรู้ได้ระแวดระวังว่ามื้อใดมื้อหนึ่งที่เจ้าถูกผัวทิ้งหรือว่าเจ้าต้องใช้ชีวิตคนเดียวในต่างแดนเนี่ย เหตุการณ์คือยายลินนี่ เจ้าต้องเจอบ่ส่วนใดก็ส่วนหนึ่งนะคะค่ะ ถ้าเจ้าสิต้องใช้ชีวิตอยู่ผู้เดียวสำหรับสายฝอเมียฝรั่งหลายๆท่านที่สู้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนี่หลายๆท่านก็ผ่านจุดที่ยายลินกำลังเจออยู่นี่มาแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ทุกๆกำลังแรงใจทุกๆคอมเมนต์ที่ให้คำแนะนำมาค่ะพี่น้องการที่สิได้รับความช่วยเหลือในประเทศอังกฤษไม่ใช่ง่ายๆนะคะค่ะการที่สิเข้าไปขอ housing benefit ขอ benefit ต่างๆ ผลประโยชน์ต่างๆ เพื่อความอยู่รอดของเฮานี่ เราจะต้องอยู่ในสถานะที่แย่ที่สุดเหมือนที่คน ไร้บ้านเขาอยู่เฮาจั่งสิได้รับความช่วยเหลือบ่บ่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ ถ้ายายลินเข้าไปขอความช่วยเหลือ housing benefit นี่พี่น้องยายลินจบข่าวเลยเดะ ค่ะยายลินเคยเข้าไปแล้วเออ อันเข้าไปพบพ้อผู้จัดการใหญ่ของแผนกนั้นๆด้วยซ้ำคันภาษาบ้านเฮาก็ว่าให้เฮาส่ำหมานั่นล่ะพี่น้องค่ะยายลินได้ย่างไห้ออกมาทั้งน้ำตายังพังยาวๆออกมาจากออฟฟิศเพิ่นเลยเพิ่นบ่ให้ความช่วยเหลือยายลินเพิ่นว่าหนึ่งเธอยังมีเงินติดบัญชีเธอยังมีโอกาสดีๆกว่าคนอื่นเธอมาขอความช่วยเหลือเนี่ยทั้งๆที่คนอื่นบ่มีฮอดเงินสิกินข้าว เธอมีปัญญาส่งให้แม่เธอ เธอมีปัญญาจับจ่ายใช้สอยอยู่ร้านค้าหม้องหั้นหม้องนี้อันใดอยากกินเธอก็ได้กิน เปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่นดู เขาบ่มีฮอดสิกินคือเธอ พู้นฝรั่งเพิ่นว่าให้ยายลินพี่น้อง ค่ะ นี่คือเหตุผลเป็นหยังยายลินจั่งค่อยบ่เข้าไปขอเอ่อความช่วยเหลือจากเอ่อ Housing Benefit นะคะทั้งๆที่ยายลินเฮ็ดงานให้หลวงเฮ็ดงานให้หน่วย หน่วยงานของ council นะคะ ดังนั้นแล้วการที่เฮาเฮ็ดงานให้หน่วยงานของหลวงหรือว่าเฮ็ดงานของอยู่กับ council นี่บ่ได้หมายความว่าเฮาสิได้รับความช่วยเหลือในทุกๆด้านหรืออยู่ตลอดเวลานะคะค่ะเอ่อยายลินเคยเข้าไปให้เขาตราหน้าว่าให้รอบหนึ่งแล้วยายลินอยากอาย คันยายลินสิเข้าไปอีกบาดนี้ โอ๊ย คือสิ คือสิคักอยู่ดอกพี่น้องจ๋า ยายริน ยายรินจักสิเฮ็ดจั่งใด ยายรินก็คิดว่า ยายรินสิมีทางออกบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ ยังมีบุคคลอีกผู้หนึ่งอยู่ที่ยายรินยังมองเห็นว่าสิปรึกษาหารือเพิ่นได้ ซึ่งเท่าที่ยายรินเฮ็ดงานร่วมกับเพิ่นมา เพิ่นบ่ได้เป็นพนักงานทำความสะอาดดอกค่ะ เพิ่นเป็น officer ผู้ที่อยู่ตึกที่ยายรินเฮ็ดงานนั่นล่ะ เออ ยายรินก็สิขอความช่วยเหลือเพิ่นว่าในกรณีที่เกิดขึ้นแบบเนี้ย ฉันสิเฮ็ดจั่งใดดี ฉันต้องการคำแนะนำค่ะ ถ้าเกิดว่าซ้ายฉันก็บ่มีความช่วยเหลือ ขวาฉันก็หาความช่วยเหลือบ่ได้ ฉันก็ต้องก้มหน้ารับชะตากรรม อ่า จ่ายไปค่าบ้านเก้าร้อยห้าสิบปอนด์นี่ยังบ่ทันได้บวกค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าครองชีพทุกๆอย่างก็ขึ้น สองแม่ลูกสิรอดบ่รอด ก็มาลุ้นไปนำกันพี่น้องจ๋าว่ายายรินสิได้รับสิ่งดีๆแนวใดแหน่ ยายรินก็สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องฟังเป็นตอนๆเป็นมื้อๆไปตามสถานการณ์เกิดขึ้นจริงนะคะ สายฝอท่านใดที่เข้ามาฟังอยู่หรืออ่าลุงป้าท่านใดที่ฟังอยู่มีลูกมีเต้าอยู่ต่างประเทศก็อยากให้ทุกๆท่านได้รับรู้นะคะว่าการสู้ชีวิตในต่างแดนนั้น มันมันทรหดพี่น้องคะค่ะสามมื้อดีสี่มื้อร้องไห้ก็คือยายรินนี่แหละยายรินหัวเตอะหัวตนให้พี่ให้น้องฟังบ่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงมื้อหลังมายายรินก็น้ำตานองหน้าแล้วชีวิตยายรินอยู่แบบนี้มาแต่ใดเท่าใดพี่น้องคะอยู่กับทุกข์อย่างไรให้ให้รอดเนาะค่ะเนาะมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับสภาพกับชีวิตยอมรับความเป็นจริงมันก็ทุกข์น้อยลงเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ยายรินขออนุญาตบาดคำจบไปซะก่อนมาเว้ามาจาให้ฟังพี่น้องจ๋าดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ